เพื่อนๆรู้จักที่นี่ไหมครับ ที่นี่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ เป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิถีชีวิต เป็นสถานที่ที่เราสามารถเจอรอยยิ้มได้ง่ายๆจากผู้คนรอบตัว เป็นสถานที่ที่ผมจะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้ทุกคนฟัง หากเพื่อนๆดูไปถึงจนวินาทีสุดท้าย เพื่อนๆจะรู้ว่าทำไมผมถึงหลงรักสถานที่แห่งนี้ กับการเดินทางมาที่นี่ครั้งแรกในชีวิต ยินดีที่ได้รู้จัก ปัตตานี ผมเดินทางมาจากตัวเมืองหาดใหญ่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งก็มาถึงจังหวัดปัตตานีแล้วครับ จะพาทุกคนไปล่องเรือชมป่าโกงกางที่สมบูรณ์ที่สุด ที่นี่มีชุมชนท่องเที่ยวหลายชุมชนอาศัยอยู่ด้วยกันครับ บริเวณนี้เรียกว่าอ่าวปัตตานี และวันนี้เรามากับชุมชน Amazing บางปู จากนั้นแบกก็จะพาเรานั่งเรือไปเรื่อยๆ ไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านในละแวกชุมชนบางปู และอ่าวปัตตานีกัน
ตอนนี้เรากำลังนั่งออกทะเลแล้วครับ ด้านหน้า ด้านหน้านี่คือทะเลอะไรอะครับ ด้านหน้านี่คือทะเลอะไรครับเนี่ย
มันจะเป็นอ่าวเลย
อ่าอ่าวปัตตานีใช่ไหม
อ่านั่นปัตตานีอยู่ข้างหน้านั่น
อ๋อ
ดาโต๊ะ
ครับ
ปูดี
อ่า
มีแล
อ่า สวัสดีสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวผมขอดูหน่อย เฮ้ยมีปูด้วยทุกคน โอ้โห ก็คือตรงนี้ก็คือแบก็จะมาแบบดักปูดักปลากันนะครับ อันนึงเลยเหรอครับเมื่อวาน เนี่ยครับก็คือความแบบอุดมสมบูรณ์ของของป่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเอาไม้มาทำเป็นบ้านปลาครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะ มาตกเบ็ด เพื่อไปทำเป็นอาหารได้ ตรงนี้ปลากระพงเหรอครับ
พงขาวพงแดง
โอ้
วันได้เยอะไหม
ไม่แน่นอน บางวันก็ไม่ได้
ครับทุกคนตอนนี้เราล่องเรือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้เราไปที่ป่าโกงกางกันไปดูความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติไปดูเกาะนกไปดูวิถีชีวิตของชาวปัตตานีที่อยู่ในละแวกอ่าวปัตตานีกันนะครับก็คือ ป่านี้มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยนะมีแบบสัตว์น้ำมีปลากระพงมีปูมีกุ้งเคยมีต้นไม้ที่เป็นแบบสมุนไพรอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าที่นี่คือความคือแหล่งรวบรวมของความอุดมสมบูรณ์จริงๆแล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนในปัตตานีเดี๋ยวไปดูต่อกันเลยครับบาย
เสร็จจากล่องเรือช่วงบ่ายๆเราก็จะมาทานมื้อเที่ยงกันที่บ้านแบกี ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกัน เป็นอาหารที่นำวัตถุดิบจากอ่าวปัตตานีที่เราล่องเรือกันเมื่อกี้นี่แหละครับ เป็นการหมุนเวียนใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน เดี๋ยวเราไปลองทานอาหารที่นี่กัน
อันนี้อะไรนะครับแบรนด์เนี่ยดู
ยำสาหร่ายผมนาง
ยำสาหร่ายผมนางผมขออนุญาตขึ้นมาเลย
อ่า
นี่ ดูผ่านๆผมนึกว่านี่นึกว่าปีปีกล้วย
<laughs> ไม่ใช่ ลองทานดูไม่มีคอเลสเตอรอลตัวนี้
<laughs> ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย
อ่าไม่มีคอเลสเตอรอล
แล้วก็อันนี้คือ
ปีหนอ่าแล้วขึ้นมะพร้าวต้องคลุกคลุกด้วยกัน
คุกอ๋อโอเคงั้น
นี่คือเป็นเป็นยำสาหร่ายโบราณนะ
ครับ
คนคุณที่นี่ทานสมัยโบราณเขาจะทานกันอย่างนี้ครับ
อืม
สสาหร่ายสดๆอย่างนี้แล้วก็มีมะพร้าวเหลือง
มะพร้าวเหลืองแล้วก็เรามาคลุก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 กัน
อ่า อ่ามาคลุกกันครับใช่
โอเคผมลองกินดูไม่เคยกินเหมือนกัน
อ่าลองชิมดู
ยำสาหร่าย
ลองชิมดู
หมักเขาให้ อืม มันกรึบกรึบอ่ะ
กรอบ
มันกรอบกรอบกรึบกรึบ
สดนะ ไม่ได้โดนไม่ได้โดนไม่ได้ไม่ได้โดนไฟไม่ได้โดนไฟนะไม่ลวกไม่อะไรทั้งสิ้น
รสชาติ อืม กลิ่นกลิ่นมันเริ่มเป็นกลิ่นกลิ่นไอ้พวกนี้มันคล้ายๆเหมือนผมกำลังกินข้าวยำอยู่อะ
ใช่
feel feel นั้นเลย
<laughs>
อันเดียวกันเลยหอมใช่ครับมันหอมแบบหอมแล้วก็แบบมีความกรึบกรึบเฮ้ยอันนี้ชอบไม่เคยกิน <laughs> อร่อยอร่อยชอบชอบจริง
จะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกเมนูเลยครับ เป็นการนำวัตถุดิบในชุมชนมาทำเป็นอาหารให้เราได้ทานกัน มีทั้งเมนูยำสาหร่ายผมนางที่หากินได้ยากมากๆแล้วในปัจจุบัน แกงเหลืองปลาทู ตูมิปลาโอ ที่เป็นการกินครั้งแรกของผม และอีกหลายๆเมนูที่อยากให้ทุกคนมาลองกันครับ ตกเย็นเนี่ยเราก็เดินทางมายังสถานที่ที่มีชื่อว่าบูนันดารา เป็นอีกหนึ่ง location ที่สวยมากๆแห่งหนึ่งในปัตตานีครับ เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่กัน โดยเรานั่งเรือออกมาประมาณ สามสิบ นาที ก็จะมีการผ่านป่าโกงกางกันก่อน แล้วค่อยๆวนกลับไปยังจุดชมพระอาทิตย์ตก
ครับได้เลย
ตรงนี้เนี่ยเรานั่งรอกันจนถึงช่วงประมาณ หกโมงเย็น และนี่คือความสวยงาม แสงสุดท้ายในปัตตานีวันนี้ที่บูนันดารา ก่อนที่เราจะกลับไปพักผ่อน แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ที่พักของเราเมื่อคืนชื่อว่าเลยงโลครับ เป็นที่พักสไตล์แคมปิ้งที่น่ามาพักอีกที่หนึ่งในเมืองปัตตานี วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมอีกสองอย่าง ก็คือพาไปดูการทำนาเกลือหวาน ว่าเขาทำกันยังไง และเกลือปัตตานีเนี่ยจะหวานจริงหรือไม่ ไปดูกันครับ
เพื่อจะกั้นในเรื่องของน้ำ
ครับ
น้ำให้อยู่ในในในระดับ ที่ เหมาะเหมาะเหมาะสม
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเกลือปัตตานีกับเกลือของที่อื่นดูครับว่าจะรสชาติมันจะต่างกันยังไง เดี๋ยวผมเริ่มกาบอกว่าให้ชิมเกลือปัตตานีก่อน เอาของที่นี่ก่อน ลองชิมดู อืม มันก็คือเกลือครับ แต่ว่า มันไม่ได้เค็มมาก ไม่เค็มกระโดดเลยแบบ นิดเดียวเค็มเค็มแบบประมาณนิดนิดนึงอ่ะ
เสร็จจากนาเกลือหวาน เราก็มายัง location สุดท้ายของทริปนี้ ที่สะพานไม้บานา ถึงเวลาที่เราจะมาทำกิจกรรมที่จะสร้างวัตถุดิบต่างๆ ที่เราได้กินได้ใช้ ให้ยังคงมีเพิ่มหรือคงอยู่ตลอดไป ให้เป็นการเที่ยวแบบยั่งยืน เพื่อให้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ได้มาสัมผัสวิถีชีวิต ได้มากินอาหารจากอ่าวปัตตานี ได้มาลอดอุโมงค์ป่าโกงกางสวยๆกันต่อ ไปครับ
ตอนนี้ผมอยู่กันที่สะพานไม้บานาครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปปลูกป่าโกงกาง แล้วก็ไปทำบ้านปลากันครับ ผมตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ใครมาจังหวัดปัตตานี อยากให้ทุกคนมาลองทำกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการ ออกทะเลไปปลูกป่าโกงกางกับ ไป ทำบ้านปลาเนี่ยจะสนุกขนาดไหนไปดูกันครับไป
สุดยอดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และที่นี่ก็คือ ปัตตานี ครับแล้วก็ตรงนี้เรามาอยู่กันกลางทะเลครับ ก็คือมาทำบ้านปลา ก็คือแบร์จะพาเรามาทำบ้านปลาเป็นการเอาไม้ไผ่เนี่ยปักลงไปในทะเล เพื่อให้ปลาเนี่ยมาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ครับผมเพื่อแบบว่าเราจะได้มีการเพิ่มจำนวนของสัตว์ทะเล เพื่อจะได้เป็นการแบบว่าท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับมีการจับไป รับประทานจับไปขายแล้วเนี่ยเราก็ยังยังมีการแบบว่าเพิ่มปริมาณนะครับ ก็คือเป็นการทดแทนกันไปเดี๋ยวเราไปทำบ้านปลากันดีกว่าครับ ไม่เหนื่อยครับ
ยกเยกได้เลย
มาเที่ยวบ้านหนูกันเยอะๆนะคะ
นี่คือบทสรุปของการมาเที่ยวที่นี่ครั้งแรกของผม ได้เจอรอยยิ้มในทุกๆสถานที่ ได้กินอาหารอร่อยๆ ได้เรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตของผู้คน ได้ออกไปทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่สนุกมาก ที่นี่มีแต่ความสุข ความน่ารัก การอยู่รวมกันอย่างสงบสุขของผู้คน ผมหลงรักที่นี่มากๆเลยครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ปัตตานี